เอาไปตกนี่คือเอาไปดำช่วงไหนอะครับ
ก้อยพอรถ ลูกออดอยู่ ตกขนาดเหมือนกูปี
เอ๊ะแต่จริงๆกู้ปีนี่มันก่อนน่าจะตกแล้วไม่ใช่เหรอครับมา
อันนั้นไหนมาใส่อ่ะ
ก็ต้องละทิ้ง
ละทิ้งไว้ รอ เที่ยวปูดช่วงเข้าภาษาแล้วนะ
แม่มาจ่วยลุงไปเตื้อ พูดเกรงไตพูดมัน
ถ้าห้องมันมีน้ำ อันนี้มันเป็นหน่วยที่เก้าๆมันอยู่อะ ถ้าขึ้นปลายๆนี่มันก็จะยาวไป เรื่องนะครับ แล้วแต่ดินครับถ้าดินแห้งๆก็ใส่ไปได้
การดูแล
ไม่เหมาะกับมะระ
ครับบอกมากับมัน มันต้องมัน ฝนต้องมีเยอะ
นี่คืออย่างใดครับ
ต้องทำหญ้าทำแปลงอย่างนั้นให้มันบอกให้มันมีหญ้าถ้าหญ้าเพียงอย่าง
อ๋อ อันนี้ลุงทำมากี่ปีแล้วอะครับ
โอ้ ได้ปิด มีน้ำบ่อน้ำอย่างเขาก็งามมาโฮสไปก๊อกน้อยๆก็ได้ครับพอประทังมันไปก่อนรอฝน